ตอนนี้หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดสมรโกฏอยู่บุญราชบำรุงค่ะ หนูเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ตอนนี้ที่โรงเรียนหนูก็ชอบรำชอบเต้น แล้วก็ชอบร้องเพลงค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นจะได้เป็นนักร้องโรงเรียนแล้วค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ หนูเริ่มร้องเพลงเพราะว่าตอนป สามอะค่ะ หนูเห็นย่าร้องเพลงแล้วหนูก็ขายของไปด้วยค่ะ ก็เปิดเพลงไว้หนูก็ฟังมาเรื่อยๆ หนูก็ชอบค่ะ แล้วหนูก็ร้องตาม หนูดีใจค่ะที่ย่าสอนร้องเพลงให้ ตอนนี้หนูก็อยู่กับปู่กับย่าสองคนค่ะ แล้วก็ปู่ก็อายุ หกสิบหก ปี ย่าอายุ หกสิบ ปีค่ะ แล้วย่าก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดค่ะ รายได้หลักๆก็มาจากปู่ขับแท็กซี่ค่ะ ก็เลยทำให้ปู่ต้องหาเงินคนเดียวค่ะ ทุกวันนี้หนูก็แบ่งเบาปู่ด้วยการนวดขาให้แล้วก็ไปซื้อของให้แล้วก็ทำงานบ้านช่วยย่าค่ะ คิดว่าความลำบากก็คือปู่ขับแท็กซี่แล้วเหนื่อยมาก แต่ต้องขับทุกวันค่ะ ท่านก็เคยบอกว่าท่านเหนื่อยแต่ว่าต้องสู้ค่ะ ในความคิดของหนูหนูก็อยากช่วยปู่ใช้หนี้ค่ะ หนี้นอกระบบปู่ประมาณสองแสนค่ะ ปีหกสี่ปู่ป่วยเป็นโรคหัวใจโตค่ะ ตอนนั้นปู่ไม่ได้ทำงาน แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายมาจ่ายค่าพยาบาลค่ะ ก็ต้องไปยืมมาค่ะ หนูก็รู้สึกสงสารเขาค่ะ หนูอยากตอบแทนแล้วก็ช่วยเขาลดหนี้ปลดหนี้ค่ะ ที่หนูรักปู่กับย่ามากขนาดนี้เพราะว่าท่านเลี้ยงหนูตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ แล้วก็พ่อกับแม่ก็แยกทางกัน หนูก็อยู่กับปู่กับย่ามาเลยค่ะ เขาก็แบบไม่อยากให้หนูเศร้าค่ะ อยากให้หนูมีความสุขค่ะ อยากกินอะไรบอกปู่ได้นะ เดี๋ยวปู่หาให้ หนูมาสมัครรายการนี้เพราะว่าหนูก็อยากช่วยปู่ค่ะ หนูก็สมัครเองเลยค่ะ ส่งคลิปเองหมดเลยค่ะ อยากช่วยปู่เท่าที่จะทำได้ค่ะ ถ้าหนูได้เป็นนักร้องหนูก็น่าจะเห็นปู่ได้ตากพัดลมหรือแอร์เย็นๆค่ะ นั่งดูทีวีค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องทำงานเหนื่อยแบบทุกวันนี้ค่ะ หนูก็จะสู้ต่อไปค่ะ เพื่อให้ปู่กับย่าสบายค่ะ ไม่ต้องทำงานแบบนี้อีกค่ะ